ระบบ ห้าจี ในรถยนต์ใกล้เป็นจริงเข้ามาทุกทีแล้วครับ เพราะว่า Samsung ได้ทำการเปิดตัว Exynos Auto ชิปเซ็ต ห้าจี สำหรับใส่ในรถยนต์ครับ Samsung เนี่ยมีชิป Exynos Auto สำหรับอุปกรณ์แสดงข้อมูลในรถยนต์นะครับ เขาเรียกชิปแบบนี้ว่า ไอ วี ไอ หรือ In Vehicle Infotainment มีมาได้สักพักใหญ่ ๆ แล้ว แต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้ออกชิปตัวใหม่ตัวนี้มาครับ ตั้งชื่อว่า Exynos Auto โดยออกมา สอง รุ่นด้วยกัน Exynos Auto รุ่นแรกคือ ที ห้าหนึ่งสองสาม ตัวนี้ไม่ได้มาแทนที่เป็นตัวประมวลผลหลักในกล่อง อี ซี ยู ในรถยนต์ แต่จะเป็นชิปที่ทำงานร่วมกัน คือผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเขาก็จะมีกล่อง อี ซี ยู ของเขาเอง แล้วเขาก็ต้องเอาชิปตัวนี้เนี่ยไปฝังใส่ในบอร์ด ไปอยู่ร่วมกันกับชิปประมวลผลหลัก เป็นชิปที่จะใช้รับส่งข้อมูลโดยเฉพาะ ซึ่งจะเชื่อมต่อผ่านระบบ ห้าจี ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Standalone และ Non Standalone นะครับ ตัวเองเนี่ย ตัวชิป Exynos Auto เนี่ย จะมีความคล้ายกับชิปประมวลผลมาก ๆ คือมี ซี พี ยู Cortex เอ ห้าสิบห้า สอง แกน แล้วก็มีชิปนำทางนะฮะ เป็น GLONASS แล้วก็มีโมเด็ม ห้าจี ฝังอยู่ในนั้น ผมคาดว่าน่าจะไม่ต้องใส่ซิม น่าจะเป็นระบบ eSIM นะครับ ซึ่งจะ register ซิมเข้าไปเลยในรถ อีกหน่อยเนี่ย รถคันไหนที่มีชิปตัวนี้ เวลาเราไปซื้อรถก็จะมีพนักงานจากโอเปอเรเตอร์อยู่ในโชว์รูมรถด้วย ถามว่าเออพี่ใช้มือถือค่ายไหนอยู่คะ ถ้าใช้มือถือค่ายนั้นอยู่เบอร์หลักเนี่ยสามารถ embed นะครับ embed ฟับเป็นแพ็กเกจเสริม แล้วก็เป็น eSIM ยิงเข้าไปในรถคุณได้เลย คราวนี้เปิดสวิตช์ on รถคุณขึ้นมาเนี่ยกดปุ่มสตาร์ทตึ้งขึ้นมาทุกอย่างติดหมดปุ๊บเนี่ยเชื่อมต่อ ห้าจี โดยอัตโนมัติ ห้าจี ในรถเอาไว้ใช้อะไรบ้าง ในยุคแรก ๆ เราจะไว้ใช้สำหรับสิ่งที่เรียกว่า infotainment เขาถึงเรียกชื่อชิปว่า in vehicle infotainment ก็คือมันจะขนข้อมูลจากข้างนอกทั้งหมดที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารใช่ไหมฮะ หรือว่าแผนที่นำทางนะครับ ระบบสตรีมมิ่งบันเทิงเปิดพงเปิดเพลงดูหนงดูหนัง ฟังเพลง มันจะผ่านทางนี้หมด ในขณะเดียวกันมันสามารถมันอยู่ในกล่อง อี ซี ยู รถ มันสามารถเอาข้อมูลของรถที่มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดในรถเนี่ย detect เจอได้อ่ะเอาอุณหภูมิรถ เอาอารอบการทำงานอัตราการกินน้ำมัน ข้อมูลสุขภาพรถ fault เตือนนะฮะระบบแจ้งเตือน มีไฟ fault alarm ตรงไหน ระบบไหนมีสุขภาพไม่ดี ก็ทำให้ผู้ผลิตสามารถทำเป็นแอปพลิเคชันสำหรับรถรุ่นนั้นได้ แล้วก็เอาชิปตัวนี้แหละส่งผ่านระบบ ห้าจี วิ่งมาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ส่งมาแสดงผลบนแอปเรา ให้เราสามารถตรวจสอบได้นะฮะ แล้วก็ยังไปต่อเนื่องเอาไปทำคือมัน ห้าจี มัน always on ไง ในขณะที่คุณดับสวิตช์เครื่องรถแล้วล็อกรถแล้วจอดอยู่ คุณก็อาจจะสามารถติดต่อกับรถคุณได้ คุณก็สั่งเปิดปิดรถได้ สั่งสตาร์ทเครื่อง เปิดแอร์อย่างเดียว ถ้าเป็นรถ อี วี คุณสั่งเปิดแอร์อย่างเดียว รถคุณตากแดดร้อนๆ คุณเดินไปถึงก็ขึ้นไปปุ๊บ แอร์เย็นฉ่ำได้ นี่ อันเนี้ย ในเบื้องต้นของระบบ ห้าจี ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในปี สอง ปีนี้ มันจะแค่นี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นมันจะเอาข้อมูลในการวิ่งของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Assist หรือระบบ Adaptive Cruise Control เอาข้อมูลการวิ่งและตำแหน่งบนถนนและ จี พี เอส ของเราค่อยไปเชื่อมกับระบบ ซึ่งอันนั้นนะผมว่าเป็น stage สอง เรายังคงไม่ได้มีระดับนั้น เพราะถ้าถึงตอนนั้นนะ ขับรถเปลี่ยนเลนเส้นทึบกลับมาบ้านโดนปรับเลย เสียบเลนซ้ายอยู่บนทางด่วน เลาะซ้ายลูดมากลับมาบ้านโดนปรับ ขึ้นคอสะพานไปตัดลงอุโมงค์ใกล้ๆสะพานใกล้ๆอุโมงค์กลับมาบ้านโดนปรับ <laughs> ถึงตอนนั้นพวกเราจะอยู่กันยากมากยิ่งขึ้น คนที่ชอบทำผิดกฎจราจรแบบเป็น เป็นนิสัยอ่ะ คนพวกนี้ก็จะขาดใจตายลงไปชักดิ้นชักงอนะครับ เมื่อวันนั้นมาถึง แม่ส่งจบซะดิบดีนะครับ ลืม <laughs> โมเลโมเรื่อง ห้าจี มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ลืมไปว่าเขาชิปมีชิป สอง รุ่น อีกรุ่นหนึ่งคือ Exynos Auto วี เจ็ด ตัวนี้สำหรับรถยนต์ระดับกลาง อ่า ก็คือเป็น ซี พี ยู ARM Cortex เอ เจ็ดสิบหก แปด แกน แล้วก็มี จี พี ยู เป็น Mali จี เจ็ดสิบหก อีก สิบเอ็ด แกนนะครับ ตัวนี้จะแยกส่วนกับระบบแสดงผล แล้วก็มีระบบสั่งงานด้วยเสียง คือมันจะมีมันจะเป็นชิป ห้าจี ที่มีความสามารถน้อยกว่าตัวแรกตัว ที ห้าหนึ่งสองสาม ตัวนั้นก็จะสามารถเอาข้อมูลเข้าออกรถเราได้เยอะกว่าเดิม แต่ตัวนี้ได้น้อยกว่าเดิม อาจจะมีฟีเจอร์น้อยกว่า ยังไม่ระบุแน่ชัดนะครับ ต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้มีบริษัทหนึ่งแล้วที่สั่งซื้อชิปตัวนี้จาก Samsung นะครับ Exynos วี เจ็ด ของ Samsung ถูกสั่งซื้อแล้วจากบริษัทอะไรรู้ไหมครับ บริษัท แอล จี เฮ้ย แอล จี สั่งซื้อ Samsung แล้ว แอล จี เนี่ยเป็นคนทำระบบ Entertainment ให้กับ Volkswagen จะเอาไปใส่ในรถ Volkswagen ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง แปลกดี เออ งงเลย แอล จี ซื้อ Samsung
ล้ำหน้าโชว์